สวัสดีค่ะทุกคนก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ เพราะว่าของที่สั่งไปก็ยังไม่ได้เนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ถ้าไม่อัดคลิป มันจะไม่มีรถวิ่ง แต่ถ้าอัดปุ๊บ มันมีมาตลอดเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็หายไปนานมากๆเลย แล้วก็ช่วงนี้การเงินมีปัญหานิดหน่อยนะคะ <laughs> ที่มีปัญหาในที่นี้คือ เพิ่งไปถอย macbook มานะคะ <laughs> ทุกคนเราสูญเสียเงินไปจำนวนมหาศาลเลยอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เนาะ โอเค เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เรามีพัสดุมาด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นแบบซองเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราสั่งอะไรไป พยายามไปย้อนดูในทวิตแล้วแบบมันคืออะไรอะ เออ เนาะ ก็นึกๆอยู่ว่าแต่แบบ มันจะใช่ไหม แต่ก็ เอ๊ะ ยังไง แต่เริ่มเลยแล้วกัน นะ คือ อ๋อ oh my gosh มันคือ giveaway ทุกคนเราตื่นเต้นอะ เอ้ยเฮ้ย อันนี้คือ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน หนามาก เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ยเฮ้ยคือเราคิดว่าเป็นของที่เราสั่งมาส่งเว้ยทุกคน คือไม่ได้แบบ คิดว่าจะเป็น giveaway ด้วยซ้ำอะ อ้าวแกะไงอะ เอ๊ะ อุ๊ยทุกคนมันเกิด giveaway เดี๋ยวนะ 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 เรา และรถก็คือจะไม่หยุดวิ่งเลย มั้ง จำไม่ได้ด้วยแล้วว่าของคุณอะไรอะ Oh my god giveaway ทุกคนในที่สุดเราก็จะมีโป๊ตตรงนี้มาแตะตกแต่งผนังแล้วนะคะ อุ้ยทุกคน เอาดีๆ คือ เราไปลง giveaway อะไรไว้อะ เดี๋ยวนะ อุ้ยทุกคน Oh my god อันนี้คือวันเกิดโดยองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งไอ้นี่ February Boy นะคะ Feb Boy Feb Boy อันนี้เป็นเตน แล้วก็เป็นแจฮยอนนะคะ โอเค thank you for giveaway ค่ะ เนาะ เออ แล้วมันมีของชิ้นหนึ่งที่เรารอมานานมากแล้วแต่ก็ไม่ได้สักที งงมากขนาดไปทวงแล้วบอกว่าจะส่งตั้งแต่วันที่ 22 ซึ่งวันนี้วันที่ เดี๋ยวนะ ฮัลโหล ฮัลโหล รถมันจะวิ่งอะไรขนาดนี้ ทุกคนเชื่อป่ะถ้าเราไม่จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะ รถมันจะไม่วิ่งขนาดนี้เลย เรารอเวลานานมากอะอันนี้ขนาดมันอยู่หอแล้วนะ เออ วิ่งไปเถอะค่ะอ๋อวันนี้วันที่ 4 มีนาแล้ว ซึ่งเราไปทวงเราก็ยังไม่ได้ของอะหรือเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ถามแม่ ไม่แน่ใจว่าส่งมาหรือยังนะคะ แต่กลับไปที่บ้านนะแม่เก็บให้แค่ 2 ชิ้นเอง นะคะแต่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาต่อกันที่พัสดุที่2กันดีกว่านะคะ เนาะเห็น ไหม ดูก็รู้นะคะว่าใครมาหา ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นพัสดุที่รอนานมากนะคะ เดี๋ยวขอไปย้อนดูก่อนว่า สั่งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ไปดูมาแล้วทุกคนเราสั่งไปตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นานมาก ก็คือ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนกว่า2 เดือนเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า คนจีนสั่งของจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นส่งให้จีน แล้วก็จีนส่งให้ไทยนะคะ มันก็ประมาณนี้เลย มันเลยนานนะ แต่ก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าน่าจะใช้แบบเหมือนใช้รถวิ่งใช่ไหมที่เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละค่ะ ใช้รถวิ่งส่งจากจีนอะไรประมาณนี้อุ้ยแล้วทำไมหนาขนาดนี้ล่ะทุกคนโอ๊ย มันคับกล่องอะ แล้วก็มีขนมให้นะคะ มีพิซซ่า แล้วก็ทุกคน เขาแพ็คการ์ดไม่ได้หนามากอะซึ่งสำหรับเรามัน ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้อะ แต่ก็เข้าใจอาจจะ safety ไงการแบบมีปัญหาที่หลังเนาะ นี่ทุกคนพอเห็นหลังๆไหมเฮ้ยทุกคนเราตื่นเต้นอะ อุ้ยกรีดตรงนี้สิ กรีดเบาๆ Oh my god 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 ในที่สุดเจโน่มูโม่ก็มาหาเราแล้วนะคะ โอ้ยดีใจดีใจมากๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราดูราคาก่อน อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอะเราได้มาเลยนะคะ 755 บาท ยังไม่รวมส่งเนาะ แต่ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะ แต่ก็อาจจะแบบว่าไง มีคนที่ถูกกว่าเรา อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ยังไม่แกะด้วย อุ้ยแล้วฉันจะกล้าแกะไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ โอ้ my god ทุกคนดูสิเจโน่หล่อมาก ดีแล้ว แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากๆนะคะ บอกเลยว่าเราชอบเจโน่ใบนี้มากจริงๆ แบบโอ้ my god เห็นครั้งแรกแล้วแบบกระแทกใจมาก คือแบบดูดีจมูกแดงๆ ปากแดงๆอ่ะ เหมือนคนเป็นหวัดเลยนะคะ โอเค แต่ยังไงเราก็ ไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาแล้วปล่อยต่อเนาะ เพราะฉะนั้นการแกะอันนี้มันก็อาจจะแบบสูญเสียราคาหรือเปล่ายังไง แต่เราก็ไม่ได้แบบมีแผนว่าจะปล่อยต่อเนาะ ก็ ลาก่อนนะคะ เราเก็บเนาะ เราไม่ชอบเก็บทั้งที่แบบว่าได้มาแล้วไปแกะ เหนียวมากทุกคน เดี๋ยวนะ ดูสิทุกคน โอ้ my god เจโน่ my love my lover boy มากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเนาะ ด้านหน้า เจโน่ลีดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาการ์ดใส่แฟ้มกันดีกว่า แต่ก่อนที่จะใส่แฟ้มนั้น อันนี้เป็นตัวซองการ์ด ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย มีแผนว่าจะใช้นะคะ ซองการ์ดเราใช้เป็นของสยามบอร์ดเกมนะคะอะไรซองการ์ดเราใช้เป็นของสยามบอร์ดเกมนะคะเนาะเป็นของเป็นรุ่น Violet นะคะ ขนาด 56 คูณ 88 mm นะคะ คือตัวนี้มันจะพอดีการ์ดนะคะ เรียกได้ว่าค่อนข้างพอดีเลยแล้วเราก็ค่อนข้างชอบด้วย ซึ่งเราก็จะใส่แบบนี้นะคะ นี่มันจะค่อนข้างพอดีเลย เรียกได้ว่าใส่แทบจะไม่ขึ้นเลย นี่น่ารักมากอุ้ย my god น่ารักใจเจ็บมากอะทุกคนเห็นไหมคือน่ารักจนเราเสียงสองอะก็คืองงเหมือนกัน เจโน่น่ารักมากเลยทำไงเดี๋ยว <laughs> Oh my gosh โอ้ยมัวแต่เมาเดี๋ยวมาใส่แฟ้มกันดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารถวิ่ง เราต้องตัดประเด็นเรื่องรถไป แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยซื้อการ์ดไปน้อยมากเรียกได้ว่าไงเริ่มต้นปีซื้อการ์ดน้อยมาก เพราะว่าแบบมันพวกการ์ดที่เราอยากได้หรือที่ตามหามาแรกๆอ่ะเราเก็บไปตั้งแต่ปีที่แล้วหมดแล้วในเวลาระยะประมาณครึ่งปีนะคะแล้วถามว่ามันหมดขนาดนั้นไหมไม่นะคะ เรายังมองว่าเราจะไม่รีบเก็บเพราะว่าการ์ดยังไงมันก็เป็นสิ่งที่เรายังหาได้นะคะทุกคนเชื่อเราค่ะว่าไม่ว่าจะ rare ขนาดไหนการ์ดมันก็ยังหาได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามาสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนมาปล่อย แต่แบบทุกคนไม่ต้องรีบนะคะ เราเห็นบางคนอะไอตัวแบบอะไรนะตัวเซตอะไรสักอย่างที่เป็นแค่กูดอะเราแบบว่าสั่งที200อะแต่พอได้การ์ดเจโน่มาราคามันขึ้นดีไปสุดนะตอนนั้น800แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณ400ซึ่งเราแบบ what ทุกคนไม่ต้องรีบนะคะ คือถ้าคุณรีบอยากได้อยากมีอ่ะแน่นอนค่ะว่ามันต้องเสียเยอะกว่าอยู่แล้ว ซึ่งเราเคยผ่านณจุดนั้นมา ก็อยากคือแบบเราก็เคยพูดในคลิปนี่แล้วเนาะเปิดแฟ้มการ์ดแล้วเนาะแล้วก็เรา story การ์ดอะคือทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะคะเนาะคืออย่างใบเนี้ยมันก็เคยขึ้นไปสุดถึง 1,800 นะ 1,800 บาทเลย แล้วเราก็แบบเฮ้ยตอนนั้นก็ทำใจจะซื้อภายในวันนั้นเลยอะไรประมาณนี้แต่เราก็ไปมาเฮ้ยแต่เราก็ไปไปมาๆแบบเฮ้ยถ้าเราใจเย็นอีกสักนิดอะเราคิดว่ายังไงเราก็ได้ในราคาถูก แล้วเราก็ปล่อยไปเลยแล้วเราก็ได้ไปในราคา700ซึ่งตอนนี้ถ้าใครยังรออีกนิดอะก็อาจจะได้ถูกกว่าเราก็มีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูการ์ดที่ได้มาภายใน <laughs> ปีนี้นะคะ อันนี้คือการ์ดที่เราได้มาภายในปีนี้ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เป็น Season Greeting นะคะ อันนี้เป็นที่เราซื้อมาเองเนาะ เป็นภายในกล่อง Season Greeting แล้วเนี่ยเป็นของแถมเว็บ SM แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชินนาราปะแล้วก็อันนี้อะไรสักอย่าง อันนี้คือสองอันนี้คือเราไปหาแลกมานะคะ ใบนี้ใช้อินจุนแลก แล้วก็ใบนี้ใช้แจมินแลกนะคะ ซึ่งตอนแรกใบเนี้ยที่เราจะแลกคือเราต้องการแลกเป็น Eleven Street นะคะ แต่ก็เขาบอกว่าหาไม่ทันแล้วแบบซื้อไม่ได้อะก็เลยแบบไม่เป็นไรก็เปลี่ยนอันนี้มา แล้วก็ตรงนี้ยังเป็นช่องที่ยังว่างอยู่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อเจโน่นะคะ ซึ่งมูโม่เอาไว้ไหนดีอะทุกคน เดี๋ยวนะ มูโม่เป็น 2021 เพราะฉะนั้นมูโม่ให้อยู่ด้านนี้ละกัน น่ารักมากนะคะ ซึ่งแผนเก็บการ์ดปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมีไม่เยอะเนาะ ก็น่าจะมีเก็บพวกการ์ดอัลบั้มใหม่แล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆที่เราพอจะแบบเก็บไปได้อะแต่คิดว่าช่วงต้นปีอะน่าจะซื้อการ์ดไม่เยอะเพราะว่าการเงินยังไม่คล่องนะคะ เจอ macbook สูบพลังเงินของเราไปก็นั่นแหละค่ะ เนาะก็โอเค วันนี้ก็ของที่เราได้มาก็จะมีเจโนมูโม่เนาะแล้วก็มีเป็นตัว นี่เลยนะคะ giveaway นะคะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือเรา ไม่รู้ด้วยอะว่าใครส่งมาให้นะคะ เพราะว่าเหมือนว่าแฟดจะปิดตัวผู้ส่งเนาะก็ thank you ค่ะ วันนี้ก็ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย